ឲ្យត្រូវ ของทุกอย่างน่าจะเป็นคู่ เป็นคู่ เป็นคู่ ឬផ្អែកទូត្រាសិនក៏បាន វាផ្អែកទូសិន ណានាងដែលបានរំខាត់ណា ខាត់เจ้าบ่าวចូលមក គឺចូលមកនៅពិធីមក ត្រៀមเจ้าบ่าวផង ត្រៀមឲ្យខ្លួន តាមព្រះ น่าจะត្រួម ផ្កាដូង ផ្កាស្លា ផ្កាជើង នំនេះ យើងចំ ចាក់ត្រួមហើយនោះ មិនបានឲ្យខាងចៅបាថា នៅខូនវងត្រកូលของฝ่ายเจ้าสาว ឬខាងស្រី មកត្រួម ត្រួមមើលថាខុសឬត្រូវ ឬខ្វះខាតយ៉ាងណាយ៉ាងនោះ យើងបានបរិញ្ញាត្រួមសិន พี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ประเพณีของบ้านเรานะครับ ประเพณีสุรินทร์นะครับ ก็จะมีพิธี มีขั้นตอนหลายๆ อย่าง ซึ่งบรรพบุรุษได้พากันทำไว้นะครับ ได้ปฏิบัติ ให้เราปฏิบัติตาม เราก็ต้องทำตามนะครับ ที่จริงในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นประเด็นเราก็ตัดออกบ้างนะครับ แต่เราจะไม่ทิ้งจารีตประเพณีที่บรรพบุรุษได้พาทำและถือปฏิบัติกันมานะครับ ตั้งแต่รุ่นทวด รุ่นปู่ รุ่นย่า รุ่นตา รุ่นยาย มาถึงรุ่นของท่านของพวกเรานะครับ ก็ได้ถือปฏิบัติ យ៉ាងណា ផ្កាដូង ផ្កាស្លា ផ្លែឈើ នំនេះ ចេក អន្សម จบแล้วเรา
เจ้าบ่าว ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
จะโดนด้วย
ជំរាបครับ រួមមក បានដល់ហើយ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย ពីនោះក៏សូមសួរកូនចៅ ធ្វើបានចុះមួយផ្សេង បាទ ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាតិ ទីចុះ ថ្ងៃនេះថ្ងៃជាតិ ល្អណាស់ កុំឲ្យ បាទ។
បើមិនពាក់យកម្នាក់ក៏បាន
เอาสตางค์มา เอาไอ้พวกสตางค์ ลูกให้กันนอนเล่น นู่น
นี่ชุด
นี่ชุดนี้
ชุดค่าสินสอดทองหมั้น ที่สูง
มอบไปเลย ไม่มาเอา มอบไปเลย ต่อไปก็การกระโจนกัน เจ้าบ่าว โอ้ เจ้าสาวก็ត្រួតត្រាมือ แล้วก็
ត្រួត
កែវកងមក
ស្រូតជើង
បាទ
ស្រូតជើងกับជើងនេះ
បាទ ត្រួតมือมา បាទ
ត្រួតមើលមក
មើលអានេះសិន បាទ មើលទៅ អាណាក៏មើលទៅ រួមមើលមក នងហងមានស្អីខ្លះ នងមានស្អីខ្លះ
មានអីខ្លះ
មើលមក
មានលៀកផងទេ លៀក
ស្នូតជើងដាក់គ្នា មានស្នូតនៅខាងនេះ ស្នូតជើង ស្នូតជើង ស្នូតជើងដាក់គ្នា
ប្រាប់ផង ប្រាប់ផង
យក យកនេះដល់នេះ ដល់នេះ และបើមើលត្រាមើលទៅមានស្អីខ្លះ
ណា និយាយទូចអុយទៅខាងនោះទៀតណា
និយាយគ្នានេះផង និយាយគ្នានេះ នេះមានស្អីផង នេះ លៀករបស់លៀក មើលមកស្តាងនេះណា មើលអត់ទេ នេះរួមនេះអត់ ណែ ឃើញ នោះឃើញអត់ ឃើញ នោះស្តាងមើល ស្តាងមើលដាក់ផងឲ្យ ដាក់ផងឲ្យ
អើយ រួមនេះបង
មុខប្រទេសប៉ាគីជីអើយ
អូ ពេញអាលៀង លៀងរួមមើល លៀង អូ គេខ្លះ
អមត់អើយ សិនទៅយកចៅលៀង លៀងពីនេះចៅ
ประเพณีเล็กๆ น้อยๆ ของสุรินทร์นะครับ
នេះមើលមកយើងចៅវិញ ក៏មិនចង់ ចង់ឲ្យល្អ
ក្បួនមិត្តផង
នេះក្បួនមិត្ត នេះ សិតសក់ឲ្យល្អ ចាប់លៀង ចុះ ដេញណាបាទ
เป็นประเพณีนะครับ การ
ជួនចាប់នេះ សិតសក់ឲ្យល្អ សិតឲ្យល្អ
แล้วก็มาคุยของ
មើលមក មានស្ទេ
ยาย
សម្បើមណា
ឡើងនោះមានស្ ความหมายมีมั้ย
เจ้าสาวนะ
ថាឲ្យយកមួយណែ យកគួយណោ โอ้ยหนอ
น้ำใสใจจริง
យកមួយនេះ គេត្រួតណា
នេះស្ដីខ្លាចក្នុងហេតុ
ឡាយកទៅអមទុឬទុកំតុំឃើញណា អីបែចាស់នេះกัน ឲ្យគេត្រួតបើស្រា
ក្រទេ ក្រទេ ពីបាត់អស់ហើយ ក្រទេ
លាបទៅ
នេះកន្លងទៅឃើញដែរនេះ เห็นไหม นั่น นั่น อ๋อ นะ น้อง เอาใส่ถุง
มือ นู่น นู่น เลยกรอง นู่น
เอาฝีมือไหม ถ้าฝีมือหาเจอ
เปลี่ยน ដាក់ថងយើង ដាក់ថងឲ្យ យកចេញទៅ
ฝีมือก็រកឃើញ រកឃើញរឿងថងเด้อ ទិញមើលលាវ អូ ម៉ែចាស់ខាងនោះតា រឿងចេះបាក់ បលានៅទិញមើលលាវថា នេះយាយទៅឡោះទេ លាបขี้ผึ้งสีปาก น้ำอบน้ำหอมมา นั่นน่ะ น้ำอบ น้ำอบ มา นี่ ទឹកអប់ กระบวน
แจกเนี่ย
โอเค เดี๋ยวชมแต่เดี๋ยวชมต่อไปเนาะ ไปชมต่อไปเนาะ ผู้แม่ចាស់เนาะ
លាបទៅ
សុំតแม่ចាស់
បើនេះ នេះណោះ
เอาเปิด เปิดขันหมาก นี่ นี่ เห็นไหม ตรงช่องกลาง ตรงกลางเห็นไหม นี่ นี่ นี่
เดินนี่ รุด รุด
เอาตรวจ
คาบว่าง
ขันหมาก ตรามือมา
คาบว่างขึ้นมา
ขันหมากเอา
โอ้ เบิกปากสตางค์เยอะเก่ง
ถาดแรก ถาดแรกเป็นเงินสด เอาเงินสดออกมา
เอาออกมา และอันนี้แหวนไหม
ถาดแรกเป็นเงินสดจำนวนเท่าไหร่ไม่ทราบ
แหวน
ปึกใหญ่ เถ้าแก่ใจดี โอ้ ปึก ถาดที่สองเป็นทอง ในกล่องคืออะไรเนาะ
น่าสบายเลย
โอ้ย ถ้าจะเตรียมสบายโสดสบายเอ้ยหมดอ่ะเนาะ
ไอ้นามีเที่ยว
ดู ดู ดู
ส่งเที่ยวนู้น ส่งเที่ยวนู้น
เจ็ดเที่ยวนู้นพร้อมเที่ยว เที่ยว
เที่ยว
เที่ยวหมด ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ช้าๆ ช้าๆ
ไปต่อ เที่ยว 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 เที่ยวนู้นพอ ขอถาดหน่อย ถาด กี่ถาดยศ
ใจชัด
สบาย สบาย อ่ะ หน้าสตางค์เลย
ดับเลย เอ๊ะ กล่องนี่คือได้วะ
เนี่ย ใส่นี่ ใส่นี่มันสวย นี่แหละ นี่ ยอดนี่เจน ยอดนี่เจน ได้
ได้ข้อมูลแล้ว อยู่ในกล่องจะมีแหวนเพชรหนึ่งวงกับแหวนทองหนึ่งวง แต่น้ำหนักเท่าไหร่ไม่บอก ตอนนี้ไม่บอก
วาง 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 สตางค์
ทองรูปพรรณสองกล่องใหญ่ ไม่บอกน้ำหนักเท่าไหร่ จุดให้อะ สำเร็จ จำนวนเงินหนึ่งปึกใหญ่ก็ไม่บอกว่าเท่าไหร่ เพราะยังไม่นับ <laughs> นี่แหละประเพณีสุรินทร์เราจะมีเล็กๆ น้อยๆ ที่เป็นมงคลนะครับ หลายท่านอาจจะคิดว่ายุ่งยาก จริงๆ ไม่ใช่นะครับ พอพร้อมปั๊บก็จะเข้าสู่พิธีนะครับ ตอนนี้พ่อพราหมณ์นะครับกำลังจัดเพื่อให้เกิดความสวยงามในการเก็บภาพนะครับ ประมวลภาพว่าครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายและลูกผู้หญิง ได้เข้าสู่ประตูวิวาห์หรือมงคลสมรสถูกต้องตามประเพณี เก็บภาพไว้นะครับ เป็นที่ระลึกให้ลูกให้หลานรุ่นหลัง อนุชนรุ่นหลังได้เอาไว้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่มาถึงก็นั่งพักสักครู่ก่อนนะ ก็ได้กินเทโอยโกนเจ้าก็บ้าน แซน บ่เย็น เย็น ภาษาตะแตรทุกโดนแซน ไปเอาปูไปตา ตาเยย ไปเอาปูไป ที่ได้บานร่วมรับกับชีวิตตัวเราก็บานรับ อย่าโตเขาไปไหนได้ไหม
ไม่รู้ถ่ายไปแล้ว
ลาราเด้อเจ้าสาวหมู่ใหญ่เนาะ บังหน้า บังหน้าไว้ก่อน
ขณะนี้ฝ่ายเจ้าสาวนะครับ กำลังจะเข้าสู่บริเวณพิธีนะครับ
ไอ้เค้กมันไม่ค่อยรู้
อ่ะพร้อมถ้าพร้อมก็เข้ามาเข้ามา
เราต้องไง
ไอ้จับ จับเลยเลยห้ามหลุด
เออ
เดี๋ยวร่มเอาออกก็ได้แล้ว เก็บเลยร่ม จับห้ามหลุดมาทางนี้มาทางนี้ ห้ามปล่อยนะ นั่น
ถ้าไม่แน่นเดี๋ยวเอากาวหยอด
เดี๋ยวเข้าไปก่อนเขาจะเพิ่งปล่อยไปก่อนไปก่อน เข้าไปเข้าไปอย่างนั้นแหละ ไปมานี้มานี้มานี้ไปนั่งทางนู้น อย่าเพิ่ง นั่งก่อน ปล่อยได้แต่ช่างภาพอยากเก็บภาพ อยากเก็บภาพ แหวนตอนนี้ยังไม่สวมนะครับคือจะเก็บภาพตอนสวมมันติดสิ่งที่เป็นมงคลตัวนี้รูปออกมาไม่สวย นะครับให้ทำพิธีให้เสร็จก่อน จะได้เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วค่อยสวม เพราะตอนรูปมันไม่สวยคือไม่อยากให้ถ่ายตอนไม่สวย เข้าใจนะเข้าใจตามนี้เนาะ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะไม่เห็นสวมแหวนไม่ใช่นะครับเพราะเราจะปรับ
อ่ะ
นะครับ
มาต้องทิ้งก่อนก็ได้ ถ้าเราจะเหนื่อย
เอามาวางนี่เลย
ประมาณนี้ก่อนก็ได้
พอวางเสร็จก็เราหมดหน้าที่ เดี๋ยวให้พร้อมก่อน วางนี่ โอเค พร้อมแล้วเนาะ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับคู่บ่าวสาว นะครับ ฝ่าย เจ้าสาวนางสาวฐานิดา บุญยง ฝ่ายเจ้าบ่าว
อุดมศักดิ์
นายอุดมศักดิ์ นันทสิงห์นะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับพร้อมแล้วที่จะได้ ประกอบพิธีอันมงคลเพื่อให้ ชีวิตคู่ นะครับชีวิตคู่ได้ครองรักครองเรือน อย่างมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ มีความเจริญรุ่งเรือง มีความก้าวหน้าครอบครัวอบอุ่น ทำมาค้าขึ้น นะครับ กำลังเก็บภาพเดี๋ยวผมจะนำเรียนอย่างนี้คำว่าฐานิดา
แปลว่ามีฐานะที่มั่นคงนะครับ มีฐานะที่มั่นคง คำว่าอุดมทรัพย์ มีความเจริญด้วยโภคทรัพย์ ทรัพย์สมบัติต่างๆ เมื่อรวมกันแล้ว ชีวิตคู่นี้เต็มไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยตลอดไปนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ในวันนี้ทางเจ้าภาพได้รับเกียรติจากคุณพ่อสมยศ คุณแม่ธนาพร อุตพันธ์ ได้ให้เกียรติคล้องมาลัยให้คู่บ่าวสาว เรียนเชิญครับ